สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับวนิดานะคะ ขออนุญาตนำเสนอรถรุ่นใหญ่ในราคาถูกๆนะคะ วันนี้ขอนำเสนอเป็น M7040 นะคะ เป็นรถปี 52 นะคะ คันนี้สามารถใช้งานได้ปกตินะคะ สามารถใช้งานได้ตามปกตินะคะ คันนี้ยางหน้าและยางหลังยังสวยนะคะ ถูกเปลี่ยนมาแล้วนะคะ ยางหน้ายางหลังเปลี่ยนมาแล้วนะคะ ยังใช้งานได้อีกนาน แถมเป็นผานพรวน6ตราช้างนะคะ ผานพรวน6ตราช้างนะคะ ชุดหลังนะคะ ไม่มีรอยรั่วซึมนะคะ จะมีก็รอยจระบีนะคะ ที่เรายังไม่ได้ล้างออกนะคะ คันนี้ขายตามสภาพในราคาถูกๆนะคะ 365,000 บาทนะคะ คันนี้ 365,000 บาทนะคะ มีบริการจัดส่งให้ลูกค้าถึงที่บ้านเลยนะคะ M7040 นะคะ ที่ลูกค้าหาเยอะมากๆนะคะ ก็จะเป็นรถที่ราคาถูกๆนะคะ ราคาไม่เกิน 400,000 บาทนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ รถจอดอยู่ที่ร้านแทรกเตอร์ฟาร์มนะคะตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมได้เลยที่ร้านของเรานะคะ หรือโทรสอบถามได้ 0942640798 ค่ะ 0981255301 0858529515 ค่ะ 0979691438 ค่ะ สนใจรถรุ่นไหนนะคะ ยี่ห้อไหนนะคะ อยากได้เป็นเงินสดหรือเงินผ่อนนะคะ ให้โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ได้เลยนะคะ 0942640798 ค่ะ